สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ อาการต่างๆเหล่านี้กินผักกาดขาวช่วยได้ค่ะ ถ้าไม่ฟังถือว่าพลาดค่ะ ผักกาดขาวนะคะ มีต้นกำเนิดจากประเทศจีนเมื่อราว หกถึงเจ็ดพัน ปีก่อนค่ะ จากนั้นนะคะจึงแพร่หลายไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลก ทั้งเอเชีย อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย และโดยเฉพาะเกาหลี นิยมนำมาทำเป็นกิมจิค่ะ ผักกาดขาวเป็นพืชล้มลุกอยู่ในวงผักกาดค่ะ มีลักษณะอวบน้ำ นิยมรับประทานใบ เป็นผักที่มีส่วนประกอบหลักๆเป็นน้ำและเส้นใยอาหารนะคะ รสหวานเล็กน้อย อ่อนนุ่ม ดูดซับน้ำได้ดีค่ะ จึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ รากผักกาดขาวนะคะ เป็นระบบรากแก้วค่ะ แข็งแรง อ้วนกลมนะคะ มีรากฝอยอยู่ประปรายค่ะ และมักจะรวมกันเป็นกระจุกค่ะ ลำต้นนะคะ มีลักษณะอ้วนกลม ตั้งตรงนะคะ เป็นข้อสั้นๆค่ะ ส่วนใบนะคะ ก็จะแตกออกจากลำต้น มีลักษณะอวบน้ำ ก้านใบมีสีขาวออกเขียวเล็กน้อยค่ะ แผ่นใบนะคะ ก็จะมีสีเขียวอ่อน เป็นกาบหุ้ม ซ้อนกันเป็นชั้นๆ แผ่นใบอ่อนนุ่มนะคะ ผิวใบหยัก ขนาดรูปร่างของใบนะคะ แตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์ค่ะ ผักกาดนะคะ ออกดอกเป็นช่อค่ะ แต่ละดอกนะคะ จะประกอบไปด้วยดอกย่อยจำนวนมาก ก้านช่อดอกยาวนะคะ กลีบดอกมีสีเหลือง ส่วนเมล็ดนะคะ มีลักษณะแบนยาวค่ะ หัวท้ายแหลม เปลือกบาง สีเทาปนครีมค่ะ ผักกาดขาวนะคะ นิยมปลูกก็จะมีประมาณ สาม สายพันธุ์ค่ะ พันธุ์แรกนะคะ ก็คือผักกาดขาวพันธุ์เข้าปลียาวนะคะ ลักษณะปลีจะสูงและเป็นรูปไข่ค่ะ พันธุ์ที่สองนะคะ ก็คือผักกาดขาวพันธุ์เข้าปลีกลมค่ะ หัวก็จะกลมนะคะ และกาบใบจะแน่นกว่าพันธุ์ปลียาวค่ะ พันธุ์ที่สามนะคะ ก็คือผักกาดขาวพันธุ์ปลีหลวมนะคะ คือผักกาดพื้นเมืองทั่วๆไป ปลูกง่าย มีลักษณะใบไม่ห่อค่ะ แต่อร่อยน้อยกว่าสองสายพันธุ์แรกค่ะ ทราบไหมคะว่าทำไมผักกาดขาวจึงช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ ก็เพราะว่าผักกาดขาวนะคะ เป็นผักที่มีเส้นใยอาหารสูงมากค่ะ จนได้รับเรียกขานว่าเป็นเจ้าแห่งเส้นใยอาหารค่ะ และเส้นใยในผักกาดขาวนะคะ ก็เป็นเส้นใยชนิดไม่ละลายน้ำค่ะ จึงช่วยอุ้มน้ำได้ดี ทำให้มีกากอาหารมากนะคะ และอ่อนนุ่ม ส่งผลทำให้การขับถ่ายคล่องค่ะ นอกจากนี้นะคะ เส้นใยอาหารในผักกาดขาวยังช่วยป้องกันสารอนุมูลอิสระ ช่วยกำจัดสารพิษจากอาหารที่กินเข้าไปค่ะ แล้วทำความสะอาดลำไส้นะคะ ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ลงได้ค่ะ ในผักกาดขาวนะคะก็จะอุดมไปด้วยโฟเลตค่ะ ซึ่งช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงนะคะแข็งแรงค่ะ จึงเหมาะกับผู้หญิงนะคะที่กำลังตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากโฟเลตในผักกาดขาวนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติช่วยพัฒนาการเจริญเติบโตของทารกในช่วง สาม เดือนแรกนะคะ ให้เป็นไปอย่างปกติค่ะ ในผักกาดขาวนะคะ ก็มีวิตามินซีเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ ทำให้ไม่เจ็บป่วยง่ายค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณนะคะ แลดูอ่อนกว่าวัย นอกจากนี้นะคะยังช่วยขับเสมหะ และรักษาอาการหวัดได้เป็นอย่างดีค่ะ แคลเซียมในผักกาดขาวนะคะ ก็จะช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ ช่วยชะลอและลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระดูกเสื่อมในผู้ใหญ่ได้ ส่วนในเด็กนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกอ่อนได้ค่ะ ผักกาดขาวนะคะ มีกรดอะมิโนอยู่มากค่ะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในผักกาดขาวยังมีโมลิบดีนัมนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตและไขมัน ทำให้สุขภาพโดยรวมของร่างกายดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรดนิโคตินิกนะคะ ที่มีอยู่ในผักกาดขาว มีคุณสมบัติในการช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีในเลือดค่ะ และช่วยเพิ่มระดับไขมันชนิดดี ซึ่งเป็นผลดีต่อร่างกายค่ะ ธาตุทองแดงในผักกาดขาวนะคะ จะให้พลังงานแก่ร่างกาย และยังช่วยในเรื่องของการดูดซึมธาตุเหล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ การทานผักกาดขาวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็ควรทานแบบดิบๆมากกว่าสุกค่ะ เพราะวิตามินซีและเอนไซม์บางอย่างนะคะ ในผักกาดขาวไม่สามารถทนความร้อนได้สูงมากค่ะ ดังนั้นนะคะ สารอาหารอาจจะสลายไปเมื่อผ่านความร้อนหรือทำให้สุกค่ะ เนื่องจากผักกาดขาวนะคะ เป็นผักที่มีกาบห่อหุ้มกันหลายชั้นค่ะ และอยู่ติดกับพื้นดินนะคะ และเกษตรกรบางรายนะคะ ก็อาจจะลดต้นทุนโดยการนำอุจจาระคนนะคะ หรือมูลสัตว์มาใช้เป็นปุ๋ยรดผักค่ะ ซึ่งเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของไข่พยาธินะคะ ตัวอ่อนพยาธิและเชื้อโรคอื่นๆ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดโรคพยาธิหรือโรคในระบบทางเดินอาหารแก่ผู้บริโภคได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะนำมารับประทาน ก็ควรจะล้างทำความสะอาดก่อน โดยแยกล้างทีละใบค่ะ เพื่อจะได้มั่นใจว่าจะไม่มีไข่พยาธิหรือยาฆ่าแมลงตกค้างอยู่ภายในกาบใบได้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย หรือแน่นท้องเป็นประจำนะคะ ก็ไม่ควรทานผักกาดขาวในปริมาณที่มากค่ะ วิธีการเลือกซื้อผักกาดขาวนะคะ ก็ให้เลือกหัวที่ยังมีใบเขียวสด ไม่เหี่ยว ไม่มีรอยดำช้ำนะคะ และใบยังติดแน่นกับโคนค่ะ ไม่ควรเลือกหัวผักกาดขาวที่ขาวเกินไปนะคะ เพราะแม่ค้าอาจจะดึงใบออกไปหลายชั้นแล้วค่ะ และหัวที่มีรอยแมลงเจาะเล็กน้อยนะคะ ก็จะดีกว่าหัวที่สวยมากๆค่ะ เพราะนั่นแสดงว่าอาจจะฉีดยาฆ่าแมลงมาค่อนข้างเยอะค่ะ หากจะกินผักกาดขาวดิบๆนะคะ ก็อย่าลืมนำผักกาดขาวไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยจากสารเคมีที่อาจจะตกค้างได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ